โทรศัพท์เข้าเป็นรูปแบบป้ายประกาศนะครับ อีกลูกเล่นใหม่ใน iOS สิบสี่ ครับผม สวัสดีครับ นายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม
หมอคอมรีวิว
วันนี้มุมมองผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับผม เพราะว่าก็เอ่อเดี๋ยวนี้ <laughs> เริ่มมองมองไม่เห็นแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็มี iPhone อยู่ด้วยกัน สอง เครื่องนะครับ ฝั่งนี้เป็น iPhone แปด ฝั่งนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด ผมก็ เอ่อ ตอนนี้ iPhone แปด ยังเป็น iOS สิบสาม ตัวนี้เป็น iOS สิบสี่ ผมจะลองโทรเข้านะครับผม อ่ะ FaceTime แบบเสียงหาหมอคอม ปุ๊บ โทรออก อ่ะ อุ้ย
สักครู่
มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนิดนึง
กำลังโทร
อ่ะกำลังโทรโทรแล้ว
FaceTime แบบเสียงหา หมอคอม
แต่อันนี้น่าจะเปิดม่านหน้าจอ อ้าว มาแล้ว
มีฟัน at gmail com
อ่า
ข้อความ ข้อความ ปุ่ม ข้อความเลื่อนเพื่อรับสาย ปุ่มสอง
อ้าว
เลื่อนเพื่อรับสาย
รอ อ่า ตัดสายทิ้ง ตัดสายทิ้ง กดปุ่มเปิดปิดหรือ power สองครั้ง ตึ๊กตึ๊ก ตัดสายได้ทันทีนะครับ ไม่อยากรับกดตัดสายได้
สามนาฬิกาสามสิบหกนาที
แต่สิ่งที่เมื่อกี้ เอ่อ เพื่อนๆเห็นกันนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ถ้าในหน้าจอที่คุณล็อกหน้าจออยู่
การแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
อ่า นี่ครับ ล็อกไว้ ถ้ามีคนโทรเข้า การแจ้งเตือนการโทรเข้า ก็จะมีเสียงเรียกเข้า แล้วก็ อ่า หน้าตาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปใน iOS สิบสี่ ครับ ก็คือถ้าคุณปลดล็อก iPhone อยู่ครับ อ่ะ ปลดล็อกสแกนหน้าตัวเองนิดนึง
สามนาฬิกาสามสิบหกนาทีการแจ้ง
อ่ะ ก็จะ
การตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
ตอนนี้ตอนนี้หน้าจอเป็นไง เปิดหรือปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สองครั้งเพื่อเปิด ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
อ่า นี่ครับ
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
อ่า ก็กลับมาหน้าจอสว่างนะครับ โอเค แล้วผมลองโทรใหม่ ลูกเล่นใหม่ใน iOS สิบสี่ หลายคนรอมานานก็คือเวลาโทรเข้าแล้ว เขาจะเป็นป้ายประกาศขึ้นมาอยู่ข้างบน อ่า ไม่กวนเวลาที่คุณทำอย่างอื่นอยู่ หรือมีใครโทรมาเนี่ย ปล่อยให้โทรศัพท์ดังไป คุณยังสามารถที่จะมา อ่า เข้าใช้งาน
นิยายเด็กดี
อ่า เด็กดี
สองครั้งโฟลเดอร์การเงิน
การเงินเนี่ย
การตั้งค่า
การตั้งค่า
YouTube
เล่น YouTube ต่อไปได้ หรือจะเล่น Facebook อะไรต่อไปก็ได้นะครับผม อ่ะ โอเค ผมก็จะลองโทรใหม่ อ่ะ FaceTime แบบเสียงหาหมอคอม ใช้เจ้า iPhone แปด โทร อ่ะ นี่ครับ ก็โทรไปแล้ว อ่ะ มาแล้ว
โทร
กำลังโทรแล้ว
FaceTime แบบเสียงหา หมอคอ
อ่า ผมใช้ Siri โทร
ตุ
โทรมาปุ๊บ
แอดมีฟัน at gmail com
อ่ะ ตอนนี้ ก็จะขึ้นเป็นป้ายประกาศอยู่ข้างบน นะ และด้านล่างก็จะเป็น
มีฟัน at gmail
อ้าว
โฟลเดอร์การเงิน
แปวนี่ครับ อ่ะ <laughs> นึกว่าไม่ได้ละ คือหน้าจอ ถ้าหน้าจอไม่ล็อก อ่ะ ผมกดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง อ่ะ ก็จะเป็นการลดในส่วนของเขาเรียกว่า เอ่อ เสียงเรียกเข้านะครับ ให้เงียบไป และถ้าเรา เอ่อ ถ้าใช้ voice over เหมือนผม สองนิ้วเคาะสองครั้ง ปึ๊บปึ๊บ เออ so out ตัดสายทิ้งไปแล้วยังไม่ทันได้รับเลย
สามสิบ ตอนนี้
อ่า
ศูนย์แปดเก้า
คือ อ่ะ ก็เป็นในส่วนของตรงเนี้ยที่จะทำให้เราสามารถที่จะ เอ่ ใช้งานแบบป้ายประกาศแบบนี้ได้ หลายคนบอกว่าโอ้ ปกติเนี่ยต้องหนึ่งนิ้วปัดซ้ายปัดขวา คือถ้าคุณยกขึ้นมาปุ๊บ แล้วถ้าคุณไม่ไปแตะโดนตรงกลางหน้าจอแตะเจอ อ่า เดี๋ยวนะครับปลดล็อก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 อ่า
โฟลเดอร์ Apple Watch
อ่า
รายการใหม่หนึ่งรายการ
คุณไม่ไปแตะตรงกลางหน้าจอนะครับ
โฟลเดอร์การเงินสิบแปดสิบเอ็ด
อ่าก็จะเจอไอคอนต่างๆ ที่คุณสามารถใช้อย่างอื่นต่อไปได้ คือเขาจะขึ้นเป็นป้ายประกาศขึ้นมา เหมือนที่ ไลน์ ส่งมาให้ Messenger ส่งมาให้อยู่ข้างบนนิดเดียว อ่า แต่ถ้าคุณคนโทรเข้ามาปุ๊บ แล้วถ้าคุณยังไม่ได้แตะอะไรนะครับ คุณปัดซ้ายปัดขวาก็จะมีปุ่มรับสาย อ่า หรือ อ่า ในส่วนของ ต่างๆที่เขาขึ้นมาให้นะครับผม แต่หลายคนบอกว่า อืม เราจะกลับไปใช้แบบเดิมได้ไหม ก็ได้อีกแหละ ดังนั้นคุณชอบแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ จะขึ้นเอาแบบป้ายประกาศ ซึ่งหลายคนบอกว่าเยี่ยมเลยนะ อ่า กำลังอ่านไลน์อยู่ แหม กด กดในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียงก็จะตัดเสียงเรียกเข้าไปทันที
สองครั้งเพื่อ
แล้วคนโทรมาก็โทรไป อ่า แต่ถ้าคุณ คุณไปกดปุ่ม อ่า เปิดปิดเครื่องหรือ power สองครั้ง กึกกึกปั๊บ คราวนี้แล้วก็ เอ่อ ตัดสายทิ้งเขาทันที เขารู้เลยว่า เอ่อ ไม่ยอมรับสายฉันเหรอ อืม แต่ถ้าคุณกดปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียง แล้วคุณก็ใช้งานอื่นๆต่อไป ก็จะไม่เกิดปัญหานะครับ ดังนั้น อ่า เดี๋ยวไฟอย่าเพิ่งหน้าจอหลีลง
สองครั้งหมดการแก้ไข
อ่ะ แต่ถ้าคุณอยากที่จะกลับไปใช้ในส่วนของ เอ่อ หน้าตาโทรศัพท์เวลาคนโทรเข้า เมื่อคุณปลดล็อกหน้าจอนะครับ คือเล่น ไลน์ เล่นเฟซ เล่น YouTube อยู่ อ่า มีคนโทรเข้า มันจะขวางขึ้นมาแบบเต็มๆเลย อ่า คราวนี้เราก็อยากทำแบบเดิม ทำไง ทำได้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต
อายุโฟลเดอร์
เพิ่มเสียง
โฟลเดอร์โฟลเดอร์ชับโฟลเดอร์การเงิน
อ่า
เริ่มต้นตัวบรรจุเสียงการหลบเสียงความเร็วการพูดแปดสิบห้า
ความเร็วการพูด
แปดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าลดลง ลดลงลดลง อ่า ไปที่การตั้งค่ากันครับ
การตั้งค่า
อ่า ขออนุญาตครับไปที่การตั้งค่าปุ๊บ
รายการใหม่สองรายการ
เข้าไป
การตั้งค่า
เสร็จแล้วไปหาเมนูที่ชื่อว่าโทรศัพท์กันครับ
การแจ้งเตือนแถวที่สิบถึงยี่สิบแถวที่ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ดจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด
อ่า ขออนุญาตนะครับ ปัดหนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆสำหรับ voice over user เหมือนผมนะครับ ไปหา
ปฏิทินปุ่ม
ปฏิทิน อ่า อยู่ไหนเนี่ย
โน้ตปุ่มเตือนความจำเสียงบันทึก
อ่า
โทรศัพท์
เจอแล้วครับ เจอโทรศัพท์แล้ว หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเข้าไปนะครับ อ่า
อนุญาตให้โทรศัพท์เข้าถึง
ผม อ่าแล้วปัดขวาไปที่
ข้อ สิริและการค้นการแจ้งเตือนสายโทรเข้าป้ายประกาศ
สายโทรเข้าป้ายประกาศนี่นะครับ สายโทรเข้าป้ายประกาศตัวนี้นะครับ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปุ๊บปุ๊บ
เมื่อปลดล็อก iPhone จะแสดงแบบหัวข้อ
อ่า เมื่อปลดล็อก iPhone จะแสดงแบบไหนมีให้เลือกสองแบบก็คือแบบที่เขาเลือกไว้
เลือกอยู่ป้ายประกาศ
ป้ายประกาศกับแบบที่สอง
เต็มหน้าจอ
เต็มหน้าจอนะครับ ให้เราลองหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่คำว่าเต็มหน้าจอครับผม ปุ๊บปุ๊บ
เลือกอยู่เต็มหน้าจอ
พอเลือกเต็มหน้าจอแล้วโฮมออกมาครับ คราวนี้ผมลองโทรใหม่ครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ ด้านไหนด้านนี้ อ่า FaceTime แบบเสียงหาหมอคอม อ่า โทรหาตัวเองเนาะ อ่า
กำลังโทร FaceTime
แล้วคราวนี้จากป้ายประกาศที่จะขึ้นเล็กๆข้างบนครับ จะโทรเข้ามา
มีมี
นี่ตอนนี้ก็
อีเมลคอมเตือนฉับปฏิเสธข้อความ
เนี่ย อ่า นี่ครับ
ข้อความ ข้อความ
ก็จะเต็มแบบนี้เลยอ่ะ อย่างนี้ เรากด เพิ่มเสียงหรือลดเสียงอ๋อ
ข้อปฏิเสธ
จะใช้อย่างอื่นไม่ได้เลย
ข้อความรับสายข้อความปฏิเสธ
ปฏิเสธดีกว่าปฏิเสธไป
ข้อความไม่ได้อ่านห้าข้อความ
คือ ถ้าเป็นอย่างนี้
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ก็จะเป็นรูปแบบเดิมตั้งแต่ iOS สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แต่ถ้าคุณชอบรูปแบบใหม่นะครับ ก็ใช้ค่า default เอาอ่ะกลับไปปรับค่ากลับคืนยังไง
iMovie แต่สองครั้ง
อ่า
การตั้งค่า
ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ
รายการใหม่สองรายการ
ไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้น
การตั้งค่า หน้าจอโฮม โทรศัพท์ ปุ่มย้อนกลับ
ไปที่หัวข้อโทรศัพท์พอที่ พอเจอหัวข้อโทรศัพท์แล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเข้ามานะครับ
โทรศัพท์
แล้วคุณก็มาที่หัวข้อ
สาย หัวข้อ
อ่าเดี๋ยวครับ
เบอร์โทรของฉัน การสายโทรเข้า เต็มหน้าจอ
สายโทรเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ หรือ setting หลังจากนั้นมาที่โทรศัพท์หรือ phone นะครับ แล้วมาที่หัวข้อสายโทรเข้านะครับ ตอนนี้เต็มหน้าจอนะครับ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บ
เมื่อปลดล็อก iPhone จะแสดงแบบหัวข้อ
อ่าเมื่อปลดล็อก iPhone จะแสดงแบบไหน ต้องการรูปแบบใหม่ปัดขวาไป
ป้ายประกาศ
ป้ายประกาศนะครับ ซึ่งใครอัปเดตเป็น iOS สิบสี่ คุณได้ฟีเจอร์นี้ไปทันที แต่ถ้าใครเผลอไปปรับมาเป็นเต็มหน้าจอ
Yes to all.
ก็อยากจะปรับกลับก็ทำแบบนี้ครับ อยู่ที่คำว่าคำว่าป้ายประกาศ
เมื่อป้ายประกาศ
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เลือกอยู่ป้ายประกาศ
เขาจะบอกว่า selected หรือเลือกอยู่นะครับ คราวนี้โฮมออกมาปั๊บ
การ
อ่า แล้วคราวนี้ผมโทรใหม่ FaceTime แบบเสียงหาหมอคอมปุ๊บ อ่า
กำลังโทร
กำลังโทรละ ใช้ Siri โทร
FaceTime แบบเสียงหาหมอคอม
แหมผมชอบใช้ Siri อ่า วันนี้มุมมองภาพไม่ได้ไงขออภัย อ่ะ
at gmail
คราวนี้กดปุ่มเพิ่มเสียง ปุ๊บ แล้วก็เล่น YouTube ต่อไป
โฟลเดอร์การเงิน
อ่าเนี่ยครับ
สิบการตั้งค่า
ไปเล่น
YouTube
ไปเปิด YouTube มีคลิปอะไรมั่งให้ให้ดูให้ดูให้ดู มีคลิปหมอคอมไหม
YouTube แคทร่วมส่งโรเบิร์ตสายควันร่วมส่งโรเบิร์ตสายควันด้วยความอาลัยอี
อ่ะ อุ้ยโอ้ ก็ ร่วมส่งคุณโรเบิร์ตสายควันด้วยนะครับ
พีสองยี่สิบนาทีสูตรลดน้ำหนัก อีพี
เอ้ามีสูตรลดน้ำหนักด้วย
สี่ลดน้ำหนัก พี เอส อี แหลกหลอกแหลกพันหน้าวุฒเป็นคลังกับอีกหนึ่งลูกเล่นใหม่ของ
พีทอีทแหลกด้วย เนี่ย
iOS สิบสี่เจ็ดนาทีและห้าสิบเก้า
คนโทรก็ยังโทรต่อไป
วินาที ลบไปที่ช่องที่
เราก็ไม่รับสักอย่างอืม
ที่เช้าการดูเจ็ดครั้งลบสองชั่วโมงที่ผ่านมาลบเล่น
เอาตัดสายเขาทิ้งปุ๊บ กดปุ่มเพิ่มเสียงอ้าว
สามนาฬิกาสี่สิบสามนาที
กดปุ่ม เปิดปิดสองครั้งรัวๆ ก็จะเป็นการตัดสายเขา ก็ถึงบอกว่านะครับ ลูกเล่นเนี้ยก็มีประโยชน์ คือคนโทรมา เราก็กดปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อทำให้เสียงริงโทนไม่ดัง เราก็ยังสามารถที่จะรับชมรับฟังหรือ อ่าน Facebook ทำนู่นทำนี่อ่าน Messenger Messenger Line ได้ตามปกติได้ แต่ถ้าคุณไปกดปุ่มเพิ่ม อ่าขออภัยครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงเนี่ย ก็จะเป็นการตัดเสียงริงโทนใช่ไหมแต่คุณไปกดปุ่มเปิดปิด ตึ๊กตึ๊กสองครั้งรัวๆนะ ตึ๊กตึ๊กเข้าไป อ่ากดลงไปเลย ก็จะเป็นการตัดสายเขาคราวนี้เขารู้เลย ทางฝั่งที่โทรมาก็จะตูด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 อ่ะโอเคครับ กับลูกเล่นของ iOS สิบสี่ กับโทรศัพท์นะครับ ที่ทำให้คุณสามารถที่จะเลือกได้ว่า คุณอยากที่จะใช้รูปแบบใหม่ก็คือป้ายประกาศ ซึ่งอยู่เล็กๆด้านบนเหมือน การแจ้งเตือนของ ไลน์ Messenger เวลาที่หน้าจอปลดล็อกอยู่ แต่ถ้าคุณอยากทำแบบเดิมก็ไปที่การตั้งค่าไปที่โทรศัพท์ หลังจากนั้นก็ไปที่สายโทรเข้าเลือกเป็นเต็มหน้าจอนะครับ แต่คุณใช้แบบเนี่ยแบบใหม่ Apple คิดมาดีแล้วนะครับ ให้เราใช้แบบป้ายประกาศ มีให้คุณเลือกแบบ โควิดป่ะเนี่ย ไม่ใช่นะแหมพูดเยอะไอนะครับ Love you ไปก่อนแล้วครับกับผมนาย morcom1414นะครับเรื่อง
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย